สิขอไขคำทาน เรื่องประวัติของฉัน เพื่อแฟนนั้นอย่าของเกี่ยว ผู้ฟังเอ้ย อุ้มเป็นลูกสายเดียว เว้าเรื่องเคี้ยวจนคนจาน อุ้มมีเมียอยู่หลายบ้าน หลายอำเภอ ดอกคุณแม่ แถวอำเภอบางแค มีเมียหลวงเก้าร้อย เมียน้อยอีกสี่พัน นอกจากนั้น คือเมียนอกสมรส ผู้ที่มาในงานทั้งเบิด อันนี้เมียอุ้มทั้งนั้น ปัจจุบันอุ้มนอนลี ปัจจุบันอุ้มนอนลี ย้อนว่ารู้ตน ไปหานอนลีก่อนดอกพี่น้อง